เปิดกระจังหน้า โอ้นี่มองไม่เห็นเลยนะ โอมเดี๋ยวถามหน่อย ตอน ที่ก่อน มาแรกๆเป็นยังไงอาการเราอะ
ของเดิมผมอะนะ
ของเดิมเราเลยอะ
มันเหวี่ยง
เวียง
มันเหวี่ยงแล้ว มันจะสับมันสับแล้วก็มันสับเหวี่ยงด้วยสับด้วยแล้วก็พอเราตกหลุมปุ๊บ หัวเก๋งเราดึงไปหลังอะ
ดึงไปหลัง
ใช่
อ๋อ
คือว่าพอตกหลุมพอล้อหน้าขึ้นหลุมปุ๊บมันวุบถอยไปเลย
เหรอ
ใช่ผมดึงไปเลย
แล้วก็พอเราใส่โช้คอัพเราเป็นไงบ้าง
ไม่ดึง
มันอาการมันเป็นยังไงเรามัน
มันไม่ดึงมันดีขึ้นอ่ะมันไม่ดึงไม่สับไม่เลยนะ
ไม่สับ
ใช่ไม่สับแล้ว
แล้วตกหลุมแถวปูนแถวอะไรนิ่มไหมนิ่มไหม
นิ่มนะพ่อก็ว่าโอเคอะ
นิ่มเหรอ พ่อขับไปด้วยใช่ป่ะ
อ่าพ่อลองขับ
พ่อขับไปกี่เที่ยวแล้วลองที่ลองใช้อยู่
พ่อ พ่อลองขับตัวเดียวเขาบอกลูกลังแล้วก็วิ่งตามซอยเลี้ยวขวาวันนั้นพ่อก็ว่ามันก็พอดีของมันเลย
เออเออ พ่อชอบใจเลยใช่ไหม
ตอนที่ว่ามาเปลี่ยนน้ำมันเนี่ยนะ
อ่าครับครับครับ
นั่นแหละเพราะว่ามันพอดีแล้ว
พอดีแล้วโอเคแล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็ปรับเซ็ตน้ำมันเท่าเดิมแหละ แล้วเคยคิดไหมว่าโช้คอัพมันจะมีผล เคยคิดไหมว่าโช้คอัพอะตอนที่เห็นว่าป้าเคยซื้อโช้คอัพทั่วๆไปตามร้านอะไรอยู่ไหมเหรอ
ใช่
เออแล้วเรามาเปลี่ยนเนี่ยเคยคิดไหมว่ามันจะมีผลอะ
โอ้
ฮะ
ไม่เคยคิดเลย
ไม่เคยคิดว่าโช้คอัพมีผลเลยอะ <laughs> พอเปลี่ยนนี่ขี่คนละ feel เลยใช่ไหม
ใช่
ขี่คนละเรื่องที่เราใช้เลยใช่ไหม
ใช่
อืม อ่ะเดี๋ยวเราลองปรับใหม่อันเนี้ย